ค่ะคุณพ่อคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะมาตามต่อ
ครับ
พ่อฮัดดีเฮาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องปองไปค่ะ แต่ได้ข่าวว่าคุณพ่อเพิ่นกับหมานคือเก่าค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้ย มันชื่อจังไดเนาะคือหมานบัดนี้คุณพ่อค่ะ
ว่ามาฝันมือสุดท้ายเลยซื้อ
คุ มือสุดท้ายโอ้ยแอนมาเสียดายมาตามเด้เนาะพ่อเนาะอืม
ก็เลยคือ
อืม
จะซื้ออันเจ็ดศูนย์หลังไปออกศูนย์เจ็ด
อืม
<laughs> ไม่ได้ซื้อกลับไปซื้อแต่หวยช่างอื่น
อืม อ๋อ อืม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 
ก็เลยได้
ค่ะโอ้โอ้โอ้ค่ะก็ถือว่าก็
อืม แต่งวดนี้ก็เพราะได้มีหรอกแต่ว่า
อืม
ได้ไปจุดไอ้พุ่มนึงอยู่มันตั้งที่เขาบ่เขา
ของงวดนี้บ่พ่อ
งวดนี้
เอาจุดแล้วมันบ่
จุดแล้วจุดบังอื่น
โอ้จุดหมองอื่นพุ่ม
ผู้ไม่บอกครับ
พุ่มใหม่
ใหม่ โอ้
ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
อ้าววันนี้ก็จะได้ข้าวดีตัวนี้แม่นบ่พ่ออืมอืม
แต่เนี่ยมันมันได้อันเจ็ดเออหนึ่งเจ็ดห้าแล้วมันจะว่ามันออกตัวเก่าอยู่ว่าจึงว่าอยู่นี่แล้ว
อืม เอามันก็บ่แน่นอนเด้พ่อมันบ่แน่นอนเด้อืม
อืม เจ็ดหนึ่งหามันจะว่าออกตัวเก่าอยู่จังว่า
อืมไปจุดพุ่มใหม่นะพ่อ
คือพวกมันก็ซื้อไว้แล้วหรอวะ
ซื้อไว้แล้วแม่นบ่
โอ้ยบ่มาซื้อซื้อแบตเตอรี่ซื้ออย่างอื่น
เออ เออซื้อบ่เป็นหยังค่ะพ่อเนี่ยเฮาซื้ออย่างอื่นไว้
เขามาขาย ไป
เออ
บ้านเขาจังเพิ่นมาขายลงขายอยู่
เออโอ้แต่ว่าลอตเตอรี่มามื้อนี้แล้วพ่อคิดว่า อืม โอ้คุณตาครับโอ้ยเดี๋ยววันนี้แอดสิขออนุญาตมาตามโค้งสุดท้ายอีกเด้อพ่อเด้อค่ะ
ครับครับ
อืม ค่ะ แต่ก็ดีใจน้ำคุณตาเนาะค่ะเนาะก็ยังได้ยังมีติดติดเจ็ดศูนย์นำเนาะค่ะ
อืม ครับเจ็ดเจ็ดศูนย์
อืมถือว่าเป็นโชคดีเนาะพ่อเนาะค่ะ
ครับครับ
คือว่าได้ข่าวว่าลูกสาวก็ได้สามตัวหนาเนาะ
มันก็ได้สามตัวนาแล้ว
โอ้
อันสองใบ
ค่ะโอ้ก็ดีใจด้วยนะพ่อเนาะเพิ่นซื้อเพิ่นเน้นเลขหลัง
อ่า
แต่ว่ามันไปออกเลขมันเนาะ
อืม ออกเลขหน้า
นี่แหละเขาว่าคนเฮาบุญบ่เทอกันเนาะพ่อเนาะ
อ่า ครับ
อืมจุดได้ตัวใดเนี่ยก็พ่อ
ได้อันเจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้า
ที่ว่าบ่ได้มั่นใจแต่ว่า
อืม
ซื้อไว้แล้วแต่ว่ามันจะออกหรือบ่ออกกันล่ะ
อืมค่ะสามตัวโดดๆก่อนเลยค่ะมันแก
ครับสามตัวตรงๆไปเลย
อีหยังมันก็บ่แน่นอนเด้พ่อ
อ่า บ่แน่นั่น
ค่ะ แต่ว่าเลขงามเด้พ่อนี่จุดได้ถือว่าเลขงามคักงวดนี้
อ่าครับ
แล้วก็ได้ข่าวว่ามันทรงมันโอ้เลขงามงามอยู่ทั้งเกตหนึ่งทั้งหนึ่งหาเนาะ
แมนแมนครับแมน
ครับครับอืม
เนาะ อืม
เลขห้าเลขห้าเลขเจ็ดนี่มาสม่ำเสมอนะครับช่วง
ครับครับ
ค่ะสำหรับปีนี้เนาะพ่อเนาะอืม
ครับ สงสัยว่าเจ็ดที่นั่งอยู่ผมว่างวดเนี่ย
เจ็ดสิย่างกันบ่พ่อแต่คุณพ่อคุณพ่อมักเนาะ
ครับเจ็ดที่นั่ง ครับ
อืมเจ็ดสิย่าง
เจ็ดมันถือบ่หนีไง
โอ้เจ็ดบ่นี้
เจ็ดบ่หนี
ถ้าถ้าวิ่งวิ่งเจ็ดได้บ่พ่อตามตามความมักเฮาซื่อๆเด้อันนี้เพราะว่าเป็นแนวทางซื่อๆเนาะบ่ได้เฮา
วิ่งเจ็ด
ค่ะ
วิ่งเจ็ด
อยู่บ่พ่อว่าเจ็ด
เจ็ดก็ผมว่าสิอยู่อยู่นะเจ็ด
อืม
ก็คือออกรักร้อยคือรักหน่วยนั่นแหละเจ็ด
โอ้แต่ถ้าวิ่งวิ่งได้นะพ่อเนาะผู้ผู้ผู้เพิ่นมักเมื่อยมักแลนเนาะ
วิ่งได้ครับ มักไม่มักแลน
มักออกกำลังกายเนาะพ่อ
แล้วร่างกาย
ค่ะกำลังเบิ่งนะพ่อ
เจ็ดนี่ต้องมา
เจ็ด
ต้องมา
ครับครับเจ็ดต้อง
ต้องมาแม่นบ่ครับ
ค่ะ
มา
อืม
ไม่อยู่ท้ายก็อยู่รักร้อยคือรักหน่วย
อืมบ่อยู่
อืม
บ่อยู่ท้ายก็อยู่หน้า
ครับคือหนา
ครับ
อืมค่ะสิบ่อยู่กลางว่าถ้าไปเก็ตนี่แม่นบ่พ่อหรือว่าจังใด
บางที่มันก็สิอยู่กลางก็ได้มันสิออกเพชรหาก็ได้
อืมแต่เฮาก็คือว่าถ้าผู้มักเมื่อยมัก
อืม
เนาะ
แล่นก็คือวิ่งเก็ตได้เลย
แล้ววิ่งเจ็ดได้เลยคืออ่านว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหาต้องซื้อไว้
ค่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้านี่ต้องซื้อไว้
ครับ
ค่ะแต่ว่าแอดนี่มักหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะพ่ออยู่เจ็ดหนึ่งกับหนึ่งห้าหลังก็ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
ครับอ่า อ่า ซื้อขึ้นซื้อลง
อืมเพราะว่าลางเทื่อเพิ่นก็อยากเปิ้นออกได้จักหน่อยดิ
อืมเป็นนะ
ค่ะคือยังคือจังออกศักดิ์ศรีเพิ่นให้สิบห้ามาของงวดที่แล้ว
อืมสิบห้า
ออกศูนย์ห้านี่
ออกศูนย์ห้า
ค่ะแต่ว่าบัดนี้ผู้เพิ่นซื้อเป็นเพิ่นว่าหนึ่งกับศูนย์มันมาคู่กันแมันบ่
ครับครับ
ก็ได้ยังซั่นน่ะพ่อเอ่อบุญบุญผ้าวาสนาคนเฮามันบ่เกิงกันเนาะพ่อเนาะ
จะได้ ครับ
คือจังอันคุณพี่เพิ่นซื้อ8558แล้วก็เพิ่นสุดท้ายเพิ่นก็สิได้ทั้งหน้าบัดนี้แม่นบ่
ครับไปข้างหน้า
ได้ทั้งหน้าสามตัว
ว่าซื้อหลังมันได้นะ
เออ ว่าสิซื้อหลังได้หน้าบัดนี้ซั่นแต่มันก็มีโชคไผโชคมันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออ
เดี๋ยวคนละอันมันที่เลขออกกันสิบห้า
สิบห้าสิบห้าตอนเช้านี่ลูกสิมาหาคุณพ่ออีกเด้
สิบห้า ครับครับ ครับสิบห้า
ค่ะเพราะว่ามาตามต่อเนาะพ่อเนาะ
ตามต่อ
ค่ะ ซึ่งมื้อนี้ก็บ่ผิดหวังเนาะค่ะเฮาก็ได้อีกภูมิหนึงเนาะพ่อเนาะ
ครับ ในคู่หนึ่ง
ได้อีกภูมิหนึงมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าค่ะเพราะว่าก็ถือว่าพ่อตาเพิ่นก็แบ่งปันแนวทางเนาะพ่อเนาะค่ะก็
ถ้าผมไปซื้อพวกนี้ซื้อหนึ่งห้าเจ็ดนะมักไว้จะซับเลข
หนึ่ง เออเออ
หนึ่งห้าเจ็ด
อืม
แต่ว่าถ้าเฮาสิเล่นเฮาก็ซับไปซับมาก็ได้ครับ
หนึ่งเจ็ดห้า ครับซับไปซับมากอะไรคือว่าอะไรครับสาม
ว่าสามตัวครับ
อืมสามตัวนี้ซับไปลดหกเทื่อพี่น้องจังไดก็ได้
ตัว
แม่นแม่นครับ
หกใบก็ได้เอาหกใบ <laughs> หยิบลอตเตอรี่ไปเลยค่ะ แต่ผู้เพิ่นฟังอยู่นี่เพิ่นก็ฮู้แล้วว่าเฮาเว้าเกี่ยวกับหยังเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะเอ้ยเอาไปพิจารณาเบิ่งอ่าค่ะตอนนี้คุณมาฮอดฮอดคุณตาก็กำลังตัดเอ้ยกำลังทาสี
ครับเรื่องชาติสีหัวบ้าน
หัวบ้าน ก็เลยมาขอรบกวนคุณพ่ออ่าค่ะตัวนี้เท่านี้แล้วโอเคนะพ่อเนาะ
แล้วไหนไม่เอี่ยม อืม
อืมโอ้ชัดเจนนะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะถ้าคุณพ่อซื้อนี่คุณพ่อสิซื้อหนึ่งเอ้ยซื้อหนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งหาเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดถ้าสิคุณพ่อสิซื้อเนาะแต่ว่าถ้าจุดธูปคือว่าเขาได้แบบนี้เนาะพ่อ
จุดถูกก็ได้หนึ่งเจ็ดห้าแหละ
หนึ่งเจ็ด
แล้วก็จะซับเลย
สิซับเอา
ครับจะซับเอา
อืม อืม เพื่อโชคเพื่อมานเป็นของเฮาเนาะจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามถามคุณพ่อในจังหวัดใหม่หน่อยครับ
อืม
อ่าตัวเลขเจ็ดหนึ่งหาเนี่ย คือเป็นพุ่มไหม
ถูกไหม
ครับ ซึ่งบ่แม่นพุ่มสองพุ่มที่เขาเคยไปจุดก่อนหน้านั้น
บอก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  บอก
อืม
เอาพุ่มไม่เลย
ครับพุ่มนี่เป็นครั้งแรก
อืม
ครั้งแรก
ที่ไปจุด
ไปหยุด
ว้ายมันจะบ่เข้าสามตัวตรงๆซะบ่ล่ะครับคุณพ่อ
แต่ว่าผมก็ขี่ซื้อทับไปทับมาซื้อลอตเตอรี่
เออ
อืม
จังงวดงวดก่อนพุ่มก่อนที่ทางทางคุณพ่อไปจุดอ่ะงวดแรกเข่ามันบ่ครับ
อืม
เข่าสามตัวโต๊ดแม่นบ่
เข้าเข้าตัวตัว
สามตัวตรง
ที่ที่ที่มาตามรอบที่แล้วที่เขามาตามให้ทาง
เออ งวดสองก็มาหกหาสามมันก็เข้าแตหาเนี่ย
อืม
อ้าว
แต่งวดแรกนี่สามตัวเลยได้โต๊ด
สามตัว
อืม
ตัวตัว
อืม แต่ว่าวันนี้ตัวนี้คือเป็นผู้ใหม่
อืม
พุ่มใหม่
อืม
เอาฟังเอาได้ครับพี่น้องตัวนี้ผู้ใหม่ได้ครับ
ครับ
อืม
กับล่องล่องเบิ่งครับ
พุ่มไม่เคยไปใต้จักเทีย
อืมบ่เคยไปจุดจักเทื่อเนาะพ่อเนาะ
เมื่อจุดจักเทียไปจุดถูกจักเทียหรือเมื่อเทือกเหรอ
แต่เก่านี่ ถ้าเปลี่ยนภูมิไปขอใหม่ๆนี่เพิ่นมักสิให้
ครับ
แมนครับ
งวด เนาะ
อืม
แมนแมนแมน
เพราะว่างวดงวด
เปลี่ยนมาใหม่
ภูมินั่นที่ตาไปของวดแรกก็ได้สามตัวโตดแต่ถ้าเฮาหมุนหกเทื่อนี่มันก็สิได้สามตัวตรง
ครับ ครับ ครับ
เนาะ
อืม
ก็ลองหมุนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเลขมันมีหางเดียว มีหางเดียวก็คิดว่า เป็นเลขที่สวยงามงวดนี้เนาะ
เลข ครับแมนเลขงามอยู่
เลขงามพร้อม
แต่ผมคือหมักหนึ่งเนาะ
หนึ่งก็จะมาบางทีมันจะออกเจ็ดหนึ่งก็ได้เมื่อเนี่ย
มัก
เลข
เนาะ
มักมักหนึ่งไหมครับคุณพ่องวดนี้ไหมมัก
นี้สามตัว ครับเออเจ็ดหนึ่ง
เออ
หนึ่งไหม
หนึ่งห้าเออ
เออ
ห้าเจ็ดเลยก็
เออโอ้มันสิถืออยู่บ่นะคือขนสีขนลุกหยาบๆเนาะพอเนาะสองโอ้เว้าเรื่องหนึ่งเก็ดมาคือยาวๆแท้เนาะอืม
เออ มันออกศูนย์เจ็ดถึงว่าออกเจ็ดหนึ่งก็ได้
ไปเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางฝากตอนเนาะพอเนาะ
มันใจ ครับ
ค่ะจังใดก็คิดว่าบ่หนีเจ็ดค่ะค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อค่ะเพราะว่าเลขมันมีหางเดียวโดดๆนะคะสำหรับผู้มักเมื่อยมักแล่นก็เอาไปพิจารณาได้นะคะ วิ่งเก็ดได้เงินแท้ค่ะ พี่น้องค่ะสิได้เงินเนาะค่ะบ่หลุดค่ะถ้าถ้าสรุปง่ายๆก็คือถ้าเฮาวิ่งเก็ดนี่คือ เปอร์เซ็นต์หลุดแทบสิบ่มีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ลองเบิ่งเนาะเอาไปพิจารณาเบิ่งดูว่าสิมักตรงกันบ่
ครับ ฉันมากระซื้อผมผมมากระพานกันแหละ
ค่ะ เออถ้ามักก็จัดนะคุณตาเว้าเป็นแล้วเด้อว่าไงเนี่ย
นี่ตัวอย่าง ผมมากระพานมาเช่นแหละ
ค่ะพ่อครับค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อเดี๋ยวเอาเนี่ยว่างรถพ่อสิปวดแขนค่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ ครับครับ
มักก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ คุณพ่ออืมคุณตาเพิ่นก็ฝากตอนแนวทางเนาะค่ะทางแอดก็มา
ครับ
หาคุณพ่อเพิ่นคุณตาเพิ่นเนาะค่ะ ขอแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะค่ะ ดีใจค่ะพ่อตาเพิ่นก็กำลังทาสีอยู่เพิ่นก็สละเวลาของเพิ่นมาเว้าแบ่งปันแนวทางฝากตอนเนาะค่ะ เอาทางช่อง
ครับ
ช่อง
คนมีโชคครับ
เออคนมีโชคเอาลองถามดูคนมีโชคว่ามื้อนี้เดินทางมากับคนมีโชคเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ช่องน้องใหม่มาสัมผัสพ่อตาพร้อมๆกันเนาะค่ะเอาลองครับ
ครับ คนมีโชคสิผ้าผ้าผ้า FC ผ้าพ่อแม่พี่น้องมามารับโชคครับ
ค่ะ โอ้
มากับคนมีโชคนี่ รับโชคแน่นอนครับผม
ค่ะค่ะน้องไม้พี่น้องน้องไม้
เดี๋ยวตัวเลขของคุณพ่อตาฮัดยีนะครับเจ็ดหนึ่งหากับมือนี้เข้ามาติดตาม คุณพ่อเพิ่นไปจุดธูปนะครับที่พุ่มอ่าพุ่มไม่พุ่มไม่มากเนาะแต่ว่าสำหรับตัวเลขตัวนี้เนี่ยเฮากาเอามาฝากว่าตอนพ่อพี่น้อง FC ไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันที่สิบหาเนาะ
ค่ะ
ครับสิบหา
ครับสิบหาเขาว่าใหม่ครับ
ครับ ครับคุณพ่อเพิ่นให้เขามาตามเขาโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
เห็นไหมพ่อ
อืม
จะหน่อยอ่ะโอเค
อืม อ่า โอเค ชัดเจน
อ่ะเดี๋ยวจังได
อืม
มื้อนี้กับสิขอขอบคุณครับคุณพ่อนะมื้อนี้ก็ขอรบกวนคุณพ่อทำ
ครับครับครับ
สำ
นี้ก่อน
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยววันที่สิบห้าสิเขามาหาคุณพ่ออีกรอบหนึ่ง
ครับ
ค่ะตามโค้ง
ครับผม
เอาไปครับเอาไป
สุดท้าย
ครับผม
เสียงรองมาซะก่อน
เอาไปเสี่ยงแล้วมึงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอาไปเสี่ยงมึงก่อนได้อพี่น้องเด้อค่ะ คุณพ่อคะขอบคุณหลาย ๆค่ะสำหรับแนวทางค่ะ
ขอบคุณเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดๆให้มัน
ค่ะ